สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหมครบ 10 วันตัดไหมปากกระจับค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนของเพื่อนมาทำค่ะ สวยดีก็เลยมาทำค่ะ เหมือนกับหน้าเราจะแบบดุอะค่ะ เวลาคนมองเหมือนไม่มั่นใจค่ะ เหมือนเราหน้ามันดุเกินไปอะค่ะ รู้สึกดีค่ะเมื่อก่อนปากหนามาก แล้วก็ มาทำกับคุณหมอพิกุลก็บอกคุณหมอว่า อยากได้ทรงให้หน้าเราหวานละมุนขึ้นนะคะ มันก็เลยไม่มีมุมปากอะค่ะ อ๋อดีมากค่ะ คุณหมอก็ใจดีและทีมงานก็ใจดีมากๆค่ะ ดูแลเอาใจใส่มีโทรไปเช็คด้วยค่ะหลังทำ ก็ ถ้าคนที่ปากหนานะคะ ก็จะฝากถึงว่าเมื่อก่อนน่ะไม่กล้าทำกลัวเจ็บกลัวอะไรค่ะ แต่พอมาทำจริงๆไม่เจ็บเลยค่ะถ้ารู้อย่างนี้มาทำตั้งนานค่ะนี่ก็ตัดสินใจตั้งนานกลัวเจ็บ แต่พอมาทำจริงไม่เจ็บเลยค่ะ